ครับอันนี้เป็นพลอยเนี่ยพลอย ขาว ตอนนี้ บางคนก็เรียกฟอสเรียกคอสอะไรไม่รู้แต่เป็นพลอยขาว ถ้าจี้มันก็เหมือนเพชรเอาไปเผามันก็ เนื้อแข็งขึ้นนะครับ แต่เป็นคอสอีกตระกูลหนึ่งก็แตกแต่ตระกูลนี้มันอยู่กับพลอยพอไปเผามันก็แข็ง อย่างนี้ทำเป็นรูปหัวใจเจาะสวยครับ ทำรูปหัวใจ บังไฟบัง ต้องขีด อันนี้ถ่ายไม่ได้ตั้งใจถ่าย <laughs> ถ่ายแบบ ธรรมดา นี่ครับไฟ ดูกับไฟ ดูกับไฟ เนื้อใส นี่ต้อง ที่เขาถ่ายกันจริงๆเขาจะมีขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้องแล้วก็มีฉากดำอยู่ข้างล่างนะจะได้เด่นเนาะ
ครับ ครับที่เราให้ดูแบบ ทำให้ดูแบบพอรู้เรื่อง
อืม
เพราะว่าถ้าเขาไม่ถูกใจเขาโทรเขาก็ส่งมาเปลี่ยน
อืมเปลี่ยนได้
เราให้เปลี่ยนเพราะว่าพลอยเราเอง อันนี้ ลืมบอกไป4 กะรัต10 สตางค์4 กะรัต 10 ตังค์ รูปหัวใจ
พวกนี้มันจะมีอย่างอีกแบบมันเป็นสีเหลืองที่บางเขาพะงามมี
อันนั้นเป็นมาจากถ้ำ
อันนั้นเป็นพลอยแท้ไหม
<laughs> มันเป็นตกผลึกของอะไรอ่ะมันมาจากถ้ำครับเขาพระงาม
แล้วเขาเล่นกันไหม
ก็เล่นนะครับ มันก็ใกล้เคียงกันนะ
ราคาใกล้เคียงกันอย่างนี้ไหม
อันนี้จะแพงกว่าครับอันนั้นแต่เนื้ออ่อนกว่า
แพงกว่าเยอะไหม
ครับเม็ดนี้ก็ 12.75 เม็ดนี้ การจี้ก็จี้เหลี่ยมเยอะ ถ้าถ่ายพลอยถ้ามืดๆจะสวยกว่า ถ่ายที่ มีไฟ ถ่ายที่มีไฟดีกว่า ถ่ายที่มีไฟมันจะมองไม่ชัดกล้องมันปรับได้
เอออย่างเงี้ยสวยกว่าเยอะเลย
อย่างเงี้ยชัดชัดเลย เพราะว่ามีไฟมันจ้าไงพวกไอ้ตัวนี้กล้องมันปรับแสงอินฟราเรดของมัน ความจริงลูกหลานจบมาเนี่ยนั่งเล่นอย่างเงี้ยก็ได้ตังค์แล้วไม่ต้องไปสมัครงานอะไรครับมีอะไรก็ใส่ได้พูดถึงว่าเรามีของที่ระลึกเมืองจันทร์มีจักสานอะไรมีทุเรียนทอดอะไร เราก็ถ่ายภาพ แล้วเราก็เอามาปั๊มตาเราแล้วก็ส่ง ขายได้หมดเลยครับ
อยากได้ก็สั่งมาบวกค่าส่งไป
ครับขายได้ทุกตัวเลย อย่างผมจะขายกล้วยไม้ก็ได้ถ่ายรูปเนี่ยไปเดินเดินถ่ายเสร็จแล้ว เราศึกษาหน่อยว่ายี่ห้ออะไรชื่ออะไรแล้วเขาสั่งมาเราก็ไปเดินซื้อมาแล้วก็ส่งไป
ชื่ออะไร เราเจอเรามีเขาไม่มีนะ
ครับ เนี่ยถ้าพอวันนี้ผมมีพลอยไงแต่ผมไม่มีพลอยเนี่ยอย่างเงี้ยมีกล้วยไม้มาแล้วก็ไปเดินเดินชมดูแล้วก็ถ่ายรูปลงเว็บไว้ มัน ขายได้ทุกอย่างตอนนี้ในอินเทอร์เน็ต อันนี้ที่ดู ลูก
ตอนนี้เราถ่ายไว้ก่อนถึงเวลาเราก็ค่อยเอาเข้าไปอยู่ในนั้น
อ๋อกดปุ๊บก็ไปเลยครับ
เพื่อ